แต่แดง
39 วีคกับอีก 3 วันค่ะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไป คลอดน้องแล้วค่ะ <laughs> ให้ดูท้องกลมๆนะคะ ว่า ผ่านสภาพ 39 วีคมาไม่แตกเลยนะคะ เพราะว่าใช้ครีมอย่างดีนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นท้องก็ทามาตลอดนะคะ ให้ดูชัดๆเนาะ ถ้าเกิดคุณแม่บำรุงดีๆ ทาครีมดีๆนะคะ ก็สามารถอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ <laughs> แบบว่าไม่แตกนะคะ เดี๋ยวไปคลอดน้องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะมาเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยนะคะ เตรียมตัวที่จะรอคุณพยาบาลเข้ามาที่ห้อง เพื่อที่จะมาเจาะน้ำเกลือ สวนก้น แล้วก็เดี๋ยวจะโกนขน แล้วค่อยๆถึงจะลงไปข้างล่างนะคะ ที่ห้องคลอดนะคะ เตรียมตัวขึ้น เข้าห้องผ่าตัด ตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะ6โมงแล้วค่ะ เรามาถึงโรงพยาบาลตอนตีห้า ออกจากบ้านตีสี่กว่าๆนะคะ มาสแตนบายเตรียมตัวรอไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเซตเวลากันว่าเราต้องเข้าห้องผ่าตัดตอนประมาณ 11โมงกว่า ก็มาเตรียมพร้อมทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะคะ งดน้ำงดอาหารตั้งแต่ตีห้าแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยจะได้เจอหมวยแล้ว <laughs> เหนื่อยมาก วันนี้เท่ากับว่า 39 วีคกับอีก 3 วัน เดินทางกันมาจนถึง 39 วีค 3 วันแบบสุดยอดมากนะคะ เพราะว่า ฤกษ์คลอดของเขาวันที่ 25 กันยาเนี่ย เป็นฤกษ์คลอดที่ดีที่สุดของตัวเล็กของเรานะคะ เพราะว่าเราใช้วิธีการ มูแบบ เรียกอะไรนะ ดูฤกษ์คลอดจากการให้ซินแสดู วันนี้เขาก็จะผูกดวงพ่อแม่ แล้วก็พี่ชายด้วยนะคะ เพื่อจะให้สมพงษ์กันทั้งบ้าน ฤกษ์คลอดของเขาก็เลยมาท้ายเลยนะคะ ในปีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอหมวยนะคะ จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าจะหน้าตาออกมาเหมือนเฮียโฮชิไหมนะคะ หรือว่าหน้าเหมือนใครนะคะ นี้สภาพห้องพักนะคะ ก็จะมีซิงค์ล้างจาน มี ห้องนงห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ทางโรงพยาบาลเขาก็จะมีชุด กิฟต์เซตไอ้พวกของใช้ไว้ให้เราเรียบร้อยนะคะ ก็ ประมาณนี้ มีไมโครเวฟให้ มีตู้เย็นให้ มีของใช้อย่างอื่น มีไดร์ให้ด้วยนะคะ โอเค มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็ของกิน กระติกน้ำร้อน ทีวี โต๊ะ เตียง แล้วก็คนเฝ้าไข้นะคะ มีโซฟาให้นั่งยืดขาได้ ห้องพักเราก็ประมาณนี้นะคะ
ตื่นเต้นไหมครับ
เหลือแล้วคะ
ท้องสองนะครับ
ห้องสองก็ตื่นเต้นได้ค่ะ ผ่าตัดนะคะ คลอดลูกค่ะ
ปลอดภัยนะ
สาธุ
ทั้งแม่และลูก
สาธุ สู้ สู้ หมออยู่ข้างในน่าจะอึดอัดมากกว่า
เดี๋ยวก็ได้ออกมาแล้วลูก 1 ชั่วโมง
วันนี้ลูกดิ้นน้อยนะ วันนี้ลูกดันเยอะ
จริงเหรอ
สงสัย
พร้อม
ใกล้แล้วเต็มที่แล้ว ลูกก็คงเหนื่อยอ่ะ แต่พื้นที่ท้องหมามีน้อยเหลือเกิน
แน่นไปหมดแล้วเนาะ
หมามีตัวไม่ใหญ่
เรียบร้อย standby ขณะนี้เวลา
10 โมง
10:46 อุ้ย แต่เราเที่ยงนี่ อีกตั้งชั่วโมงอะ
รอก่อนนะ รอคลอดค่ะ อยู่ห้องรอคลอด
พร้อมมากครับ
<laughs> เตรียมตัว เดี๋ยวจะต้องไปบล็อกหลัง แล้วก็ค่อยเข้าห้องคลอด
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
สุดๆอะ
ไม่มีคำว่าชิน มีแต่คำว่าตื่นเต้น แน่นมาก
ดูสิ
ลูกบอล
อยากจะออกแล้วนะ
ในท้องก็อยากจะออก คุณแม่ก็ไม่ไหวแล้ว
แม่ก็แน่นแล้วนี่
แน่นมากเลย
ดูสิ
โก่งมาก
สู้ๆทำไมหน้าดำจัง
อ่ะ ก็เธอดำ ให้ลูกออกมาขาว
ป๊าป๊าจะพอแล้วนะ2 คนแล้ว
ป๊าป๊าควรพอ ป๊าป๊าควรหยุด ได้แล้ว ไม่ควรเสกคนที่สามมาแล้ว ไม่ไหวแล้ว คนตั้งท้องก็ไม่ไหวแล้ว
ว่าไงลูก
ชื่ออะไร
ฮะ
วิด้า
วีด้าโอ้
บันทึกไว้ให้หมามีฟัง
บอกมามีด้วยให้น้องชื่ออะไรคะ
น้องชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรคะ
ด้า
วีด้าโอ้
วีด้า
น้องน่ารักไหมลูกโอชีนี่ของน้องของหนูนะ นี่น้องหนูนะลูก ไว้ให้ป๊าป๊าเดี๋ยววันพุธนะ
ดูแก้มมันดิ
โอชีวันพุธนะให้ป๊าป๊าอุ้มน้องมาม่ากับมามีนะอุ้มน้องกลับบ้านนะลูกนะอุ้มไปหาหนูนะลูกนะ
ลืมตาแล้วว่าลืมตาแล้ว
ลืมตา โอ้ย
ลืมตาแล้ว
โอ้ย
น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ย ดูดิแดงมากเลยนั่นน่ะ
โหอ้วนมากเลยลูกเอ้ยดูขา
37 ปี
ใช่
นะดิ
หัวชี้ชื่ออะไรให้น้องชื่ออะไรลูกให้น้องชื่ออะไร
วิด้า
วีด้า
ชัดไหมล่ะ
งั้นเห็นน้องไหมเห็นน้องไหมน้องลืมตาน่ะเห็นไหม
น้องลืมตาด้วย
เห็นไหมครับ
ชัดมากเลยอ่ะ
สนใจ สนใจใช่ไหมทำอย่างนี้
น้องผู้หญิงผู้ชาย
ชัดมากเลยอ่ะ
อุ้ยเห็นนะ
อะ น้องเป็น boy หรือเป็น girl
หน้าชัดมาก
น้องเป็น girl ใช่ไหม
ก็ได้
ใช่ครับ
น้องเป็นเกิร์ล เออ
น้องตัวเล็กไหม
ขาหนูใหญ่มากเลยวีด้า
ฮะ น้องตัวเล็กไหม